สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอบทความวิจัยเรื่องการพัฒนา MyGSP แหล่งข้อมูลออนไลน์เพื่อการสอนคณิตศาสตร์จาก Sketchpad ของ Geometer หรือ GSP ค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ดิฉันนางสาวจิรัฐิติกาล ถนิมพาสน์ รหัสนักศึกษา 6511103041 ค่ะ
ดิฉันนางสาวภัทราพร ญาติมาก รหัสนักศึกษา 6511103054 ค่ะ ปัญหาของบทความวิจัย ครูอาจมีความปรารถนาสูงที่จะใช้ ICT ในห้องเรียน แต่การไม่มีเวลาอาจเป็นข้อจำกัดสำหรับพวกเขาในการบรรลุเป้าหมายนี้ เหตุผลหลักก็คือ ครูต้องใช้เวลาอย่างเพียงพอในการวางแผนและดำเนินการบทเรียนที่ใช้เทคโนโลยีช่วยเหลือในห้องเรียน แม้ว่าโรงเรียนจะจัดให้มีซอฟต์แวร์ GSP และได้รับการสนับสนุนอย่างมากให้ใช้ซอฟต์แวร์ดังกล่าวในกระบวนการเรียนการสอน แต่การศึกษาในอดีตแสดงให้เห็นว่าครูคณิตศาสตร์ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ GSP เนื่องจากปัจจัยหลายประการ ปัจจัยหนึ่งคือ โอกาสในการเข้าร่วมหลักสูตรการใช้ GSP ที่จำกัด ในระบบการศึกษาของมาเลเซียมีการจัดหลักสูตรและการประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้ซอฟต์แวร์ GSP สำหรับครู สาเหตุหลักอีกประการหนึ่งเกิดจากการขาดการอ้างอิงในการใช้เทคโนโลยีการศึกษา รวมถึงซอฟต์แวร์ GSP แนะนำว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ควรสร้างขึ้นจากการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการศึกษาเพื่อการอ้างอิงของครู อย่างไรก็ตาม การเข้าถึงแหล่งข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษาบางอย่างสามารถปรับปรุงได้ผ่านการฝึกอบรมด้วยตนเองบนอินเทอร์เน็ต จากปัญหาที่ทำให้ครูไม่สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ GSP ได้ กลุ่มเป้าหมาย ครูเตรียมอนุบาลจำนวน 30 คนที่กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาคณิตศาสตร์ศึกษา
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย แอปพลิเคชัน MyGSP ผลการวิจัย ในการศึกษานี้ ระบบ MyGSP ได้รับการพัฒนาเพื่อใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงสำหรับครูคณิตศาสตร์ ในการบูรณาการซอฟต์แวร์ GSP ในกระบวนการการสอน เพื่อควบคุม HOTS ของนักเรียนตามที่กล่าวไว้ในขั้นตอนการดำเนินการและการทดสอบหน่วยครูก่อนวัยเรียนทั้งหมด 30 คน ถูกขอให้ตอบแบบสำรวจเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้พัฒนา MyGSP ในส่วนแรกซึ่งถามการรับรู้ต่อซอฟต์แวร์ GSP รายการที่ 1 และ 5 แสดงค่าเฉลี่ยสูงสุดที่ 4.17 และ 4.13 ตามลำดับ สำหรับรายการที่ 1 ครูคณิตศาสตร์ส่วนใหญ่ยอมรับว่าซอฟต์แวร์ GSP นั้นง่ายต่อการเรียนรู้ ในประเทศแคนาดา ครูในอนาคตส่วนใหญ่ระบุว่าซอฟต์แวร์ GSP นั้นใช้งานง่ายในด้านเรขาคณิต พีชคณิต และตรีโกณมิติ เกี่ยวกับการใช้ GSP ของครูก่อนวัยเรียนในห้องเรียน พบว่าครูส่วนใหญ่เห็นพ้องกันว่า GSP จะมีประโยชน์มากในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ต่างๆ เช่น ตรีโกณมิติ เรขาคณิต และพีชคณิตค่ะ ในส่วนที่ 2 ซึ่งถามถึงการรับรู้ต่อสื่อการสอน ครูก่อนวัยเรียนส่วนใหญ่คิดว่าสื่อการสอนที่พัฒนาขึ้นเนี่ยมีความเหมาะสมมากสำหรับสื่อการสอนและการเรียนรู้ตามรายงานของนอร์ทไดอะและคณะ สิ่งสำคัญสำหรับครูก่อนวัยเรียนเนี่ยจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ GSP การให้สิทธิการใช้ GSP แก่ครูก่อนวัยเรียนตั้งแต่เนิ่นๆ ทำให้พวกเขาเสริมสร้างความเข้าใจและเพิ่มความมั่นใจในการใช้ GSP ในการสอน ครูก่อนวัยเรียนส่วนใหญ่คิดว่านักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลจากกิจกรรมที่จัดทำโดยสื่อการเรียนรู้ นี่เป็นเพราะความจริงที่ว่าซอฟต์แวร์ GSP ที่มีการจัดสภาพแวดล้อมไดนามิก มีคุณสมบัติที่สำคัญดังต่อไปนี้ 1. นักเรียนสามารถจัดการวัตถุทางคณิตศาสตร์ที่แสดงบนหน้าจอได้โดยตรง 2. วัตถุทางคณิตศาสตร์จะยังคงมีความสัมพันธ์ทางตรรกะเมื่อถูกวาดขึ้นมา 3. นักเรียนจะรู้สึกมีส่วนร่วมโดยตรงกับวัตถุที่พวกเขาจัดการ ค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ